สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล ปรบมือต้อนรับความเฮงความปัง เดี๋ยวทุกคนจ๋า มามามา ย้ำเข้ามาใกล้ๆ พี่น้อง มื้อนี้พี่เป้มีเลขแนวทางตัวเลขงามๆ ของงวดวันที่ 1 กันยายน 2568 นะ เป็นเลขรัฐบาลไทยเลยพี่น้องเอ้ย เขาซากันเบิดบ้าน ซากันตึมตึม มาคักเลขนี่ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเพิ่นถืก 865 กัน อู้ย ซากันตึมๆ พี่น้องจ๋า เน้นย้ำนะคะ ว่าคลิปนี้พี่เป้ทำขึ้นมาเพื่อความเครียดเท่านั้น <laughs> มันเครียดเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้ฮอดมื้อมันแหละ เลขรัฐบาลไทยสิออกล่ะ เน้นย้ำนะคะ คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ชอบตาม ไม่ชอบผ่าน ที่สำคัญที่สุดคือ ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไร เป็นเพียงแค่การคิดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นของแต่ละกูรูของแต่ละอาจารย์เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ชอบตาม ไม่ชอบผ่านนะคะทุกคนค่ะ บ่มีไผสามารถฮู้ได้ว่าตัวเลขสิออกหยัง และก็บ่มีไผแบบว่า ออกให้ตรงเป๊ะๆ ของงวดที่ผ่านมา งวดนี้สิเข้าอีก สิโดนอีก อันนี้ก็บ่มีไผการันตีเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า อยู่ที่ดวงใครดวงมัน หมานไผหมานมันเด้พี่น้องเอ้ย เลขนี่น่ะเขาซากันเบิดบ้านเบิดเมือง ซึ่งคนอ่านนี่ก็เป็นพันๆ เลยแหละ ของแบบกลุ่มดังเลยแหละพี่น้องจ๋า ในหั้นก็มีพี่เป้ และที่สำคัญที่สุดคือขนาดพี่เป้อยู่ในกลุ่มหั้น ดวงก็ยังบ่ฮอดเพิ่น ดวงก็ยังบ่ฮอดเพิ่น งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะค่ะ สำหรับ 1 กันยายน 2568 เน้นบนเป็นบน ล่างเป็นล่างนะพี่น้องเอ้ย บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง สามตัว สองตัว แล้วแต่ผู้มักเลย 1,000 คูณ 1,000 ถ้าไผมีกำลังซื้อดอก <laughs> 1,000 คูณ 1,000 ถ้าไผมีกำลังซื้อดอก ถ้ามันสิถืกเนาะพี่น้องเนาะ เอาตามที่แบบว่ากำลังเฮาถึงนะคะ 5 บาท 10 บาทแบบนี้นะพี่น้อง เว้านัวหัวม่วนกันเนาะ ซึ่งตัวเลขมันก็บ่ได้หลายเลยพี่น้องเอ้ย แต่ทางที่ดีพี่เป้ว่า ซื้อเลขมันก็ต้องซื้อไปและกลับ ซื้อบนและล่างเนาะ สิเอาแต่เพิ่นสั่งมาแต่บนก็สิเอาแต่บน บัดหามันออกล่างผัดสิแบบ โอ้ ซ้ำใจเด้เนาะ ให้มันออกล่างปะสิซ้ำใจ ซื้อบนก็บนซื่อๆ ออกล่างก็ซ้ำใจ ซื้อล่าง บัดหามันออกบน มันก็สิซ้ำใจเด้บัดนี้ ซึ่งตัวเลขนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นอันนี้เด้อ 865 อันนี้คือชุดเก่านะคะทุกคน อันนี้คือชุดเก่าและชุดใหม่ ของคุณแม่นะ <laughs> ของคุณแม่ หลายๆ คนสิรู้จักของคุณแม่เพิ่นให้มาเนาะค่ะพี่น้องจ๋า 632 635 234 นะคะ 632 635 234 32 34 35 ซึ่งเน้นไปบนนะคะ เน้น อันนี้คือชุดเน้นบน ชุดเน้นบนกันล่างนะคะ พันคูณพันน่ะ เพิ่นบ่ได้บอกว่านั่นดอก พี่เป้มาใส่เอาให้มันคือ <laughs> และนะคะ ชุดวิน วินล่างนะคะ และชุดล่างน่ะ เอาเลขวินก่อน 7549 7549 นะทุกคน ชุดที่เพิ่นจับให้ก็สิเป็น 74 75 79 74 75 79 เน้นล่างนะคะทุกคนค่ะ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่ งวดนี้หวยสัญจรจังหวัดตราด เลขสัญจรนอนมา คือสิอั้นหลายขนาด พี่เป้เห็นมีแบบวี่แววหลายแล้วกับเลขอั้นเนาะ เลขออกวันจันทร์นะคะ 1 กันยายน 2568 นี้ เลขออกวันจันทร์ วันจันทร์คือวันที่อ่อนอัวมาก คือมื้อที่อ่อนอัว มื้อที่แบบกระสับกระส่าย มีเลขลาวพร้อมเด้เนาะ <laughs> เลขลาวก็มี เลขไทยก็มี ออมสินก็มา โอ้ย เอาไปเอามาโลดยืนงงในดงตัวเลข หลายๆ คนก็ยืนงง งงไปงงมา บ่ได้ซื้อจ้อย <laughs> เลขหยังก็บ่ได้ซื้อ ขอบคิดหลาย โลดบ่ทันนะ โลดบ่ทันเลยบัดนี้ ในชุดที่คุณแม่เพิ่นให้มานี่นะ เจ้ามักเลขหยัง พี่เป้มักเลข 35 เป็นหยังคือมักเลข 35 35 นี่วันที่ 1 กันยายน 2568 นี่คือวันครบรอบ 35 ปีของสืบนะคะ ของสืบนาคะเสถียร และเป็นวันสืบ เป็นวันสืบนาคะเสถียรนะคะ ผู้พิทักษ์เขาใหญ่เนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง พี่เป้มักเพิ่นแฮง พี่เป้เคยถูกบ่อยนะ กับเลขครบรอบของสืบนาคะเสถียรนี่ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เอามักเลขหยังคอมเมนต์กันเข้ามาดู มักเลขหยังคอมเมนต์กันเข้ามา จันนี่เนาะ การซื้อไปเดี๋ยวเมาท์มอยหอยสังนิดนึง การซื้อเลขรัฐบาลไทยนี่อั้น อั้นเป็นอั้น จ่ายแบบกระปิดกระปอย จ่ายแบบจ่ายเคิ่ง จ่าย บางคนก็ฮู้อยู่ว่าเขาจ่ายเคิ่ง แต่การถูกเลขรัฐบาลไทยนี่ ถือว่าคล้ายๆ แบบสะใจอะพี่น้อง ถืกเคิ่งหนึ่งก็สะใจ เพราะว่ามันเป็นหยังที่ถืกยาก ทั้งๆ ที่ถูกรัฐบาล เอ้ย ทั้งๆ ที่ถูกลาวพัฒนาก็ถูกบ่อย ฮานอยก็ถูกบ่อย เลขหุ้นนี่ก็ถูกบ่อย แต่เลขรัฐบาลไทยนี่ถืกยาก นานๆ จะได้กินเพิ่น ทั้งๆ ที่เพิ่นจ่ายเคิ่งหนึ่ง ก็ยังบืน <laughs> บืนสิซื้อ ก็ยังบืนซื้ออยู่นะ พี่น้องว่าบ่ ถืกเคิ่งหนึ่งก็ยังแบบมีความสะใจว่า อุ้ย ถืกเลขรัฐบาลไทยแบบนี้นะ บางคนน่ะ ทั้งๆ ที่เขาจ่าย 20 บาท จ่าย 30 บาท ก็ยังเอา เพื่อที่จะได้ชนะ <laughs> เลขรัฐบาลไทย เป็นไผเป็นแบบนี้อยู่บ่นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็มีอีกหลายกูรูนะคะ ของพี่เป้ยังไม่ลงเลย <laughs> ของพี่เป้ยังไม่ลงเลย เดี๋ยวก็จะลงเลขอั้นให้ด้วยเนาะ และแต่วันนี้นะคะที่ทำคลิปนี้นี่คือวันเสาร์ เสาร์อาทิตย์จันทร์เนี้ยพี่เป้จะทำแต่หวยรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ไปแล้วนะ ซื้อเลขใดก็ขอให้โชคให้หมาน ขอให้ฮั่งให้มี บ่ว่าพี่น้องสิซื้อเลขใดก็ตาม ขอให้แบบว่าโชคดีอยู่คู่คุณตลอดไปนะคะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันในการหาตัวเลขสวยๆ ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย